สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทวันนี้แวะกินข้าวนะคะทุกคนนะคะอยู่ใส่ก่อนนะ
กินกับข้าวแซ่บๆ
<laughs>
โปรตีนล้วนๆ <laughs> กินมาได้แซ่บมานั่นบ่ เออมันไปเหยียบหยังมาเนี่ย <laughs> เออ เออเพิ่นคือเฮ็ดได้วะ เพิ่นบ่ฮ้อนติ
แวะกินข้าวกันพี่น้องนะคะ
ตอนนี้อยู่อำเภอโพนทอง อยู่ข้างศาลเจ้าปู่กุดเป่ง ปกตินี่มาเล่นนี่เด้
เออ
หมอลำหลายผู้คณะมันมาเล่นนี่
เตี๋ย
ศาลเจ้าปู่กุดเป่ง หมอลำคณะ ใหญ่ๆดังๆมานี่เบิด
เอาเตี๋ยมาจากทุกที่ละ ปละห้ามจะไปหอดผลพายพิวไปหาหมอช่วงบ่ายพุ่นละ <laughs> จากนี้ไปกับประมาณ
เออบ่ฮอดดอก
เกือบ200โลเนาะ
บ่ถึง
ถึงบ่ บ่ถึงบ่
เออ
โอ้มาแล้ว นะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ของตัวเองเนี่ย
บ้านนันแดงอิหยังก่อน
บ้านโนนแดงตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ มื้ออื่นเรามีงานอยู่ลำม่านค่ะพี่น้องนะคะ
ลำมาด ลำแสง เอ้าคือบ่เห็น
เห็นพิมพ์ไปมันครบตัวโหลด บ้านโนนแดงตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์มาค่ะพี่พ่อ ว่าสิไปหาคุณมันแซงพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิกลับมานี่บ่คันบ่กลับมาพอพุ่นล่ะ ที่สอง ว้าว น่ากินมาก เอาไหม
อืม
มัน2 นาทีทุกคนมากินข้าวกันเถอะ มากินข้าวกันเถอะ
180 โล
เดี๋ยวเศร้า
เอา
ให้มันโรยน้ำปลา คุณชายหิวข้าวแต่ว่าบ่กินข้าวคุณชายกินสุกี้นะคะ
อืม เป็นเรื่องปกติ
<laughs>
มาหาเพื่อน
ลวกลิ้น <laughs> คืออยากกินอ่อมกบใส่อั่นบักอื้อน้อย แต่ว่ามื้อวานได้บักอื้อน้อยแต่ว่าบ่มีกบ
อืม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องนะคะ
สุดยอดเลย เพื่อนแบบนี้เลย อืม อืม อื
เบาได้มันลวกลิ้น
อืม
เนี่ยเราก็กินข้าวนะคะ ก่อนออกเดินทาง หวานเสร็จแล้ว เป่าในได้หรอ นี่แหละพากันกินข้าวนะคะ เหมือนเดิมพี่น้องสำหรับเพื่อนท่านที่เขาเจ้านะคะ
อืม อา มืดมาแล้วบัด ฝนจะตกแล้ว
ฝน ฝนสิตกสร้างล่าแล้ว สิหนาเขาหน้าหนาวเต็มรูปแบบแล้วบัดนี้หนาวดิบัดนี้ อ่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตกินข้าวต่อก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ